แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเช็คสิทธิ์เยียวยารอบ 2 มาตรา 40 นะคะ เตรียมผูกพร้อมเพย์ให้พร้อมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน หรือใครผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์ ให้ดำเนินการแก้ไขและเปลี่ยนแปลงเป็นการด่วนนะคะ เพราะ 28 กันยายนนี้ มาตรา 40 จะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เช็คสิทธิ์เงินเยียวยารอบ 2 มาตรา 40 รับเต็มๆ 10,000 บาทนะคะ โดยโอนเข้าพร้อมเพย์บัตรประชาชน สำนักงานประกันสังคมพร้อมโอนเงินเยียวยาในวันที่ 28 กันยายนรับครั้งเดียวนะคะ 10,000 บาท ได้สิทธิ์ 3.45 แสนคน คืบหน้าล่าสุดนะคะที่จะโอน 27-28 นี้ คืบหน้าล่าสุดนะคะสำนักงานประกันสังคมจะเริ่มโอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา 39 40 ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มใน 9 ประเภทกิจการ และสำหรับมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ โดยประกันสังคมโอนเงินเยียวยาผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน ช่วงวันที่ 20-28 กันยายนนะคะ และมีทั้งกลุ่มที่ได้รับครั้งแรก รับรอบ 2 และรับรวดเดียว 1+2 นะคะ มาดูไทม์ไลน์การโอนเงินเยียวยานะคะ มาตรา 40 ใน 16 จังหวัดสีแดงเข้มที่ลงทะเบียนใหม่ได้รับเป็นกลุ่มแรกนะคะ เมื่อวันที่ 20-21 กันยายน มาตรา 39 ใน 13 จังหวัดสีแดงเข้ม รับรอบ 2 วันที่ 21 กันยายน และ 22-23 กันยายนนะคะ มาตรา 40 ใน 13 จังหวัดสีแดงเข้ม ได้รับรอบ 2 คนละ 5,000 บาท ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่สีแดงเข้ม 29 จังหวัด และยังเหลืออยู่อีก 2 วันนะคะ ในวันจันทร์ที่ 21 กันยายน มาตรา 33 รอรับเงินรอบ 2 ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้ม มีกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และอยุธยา จำนวน 3.5 ล้านคน จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน รอบ 2 อีกคนละ 2,500 บาท และ 28 กันยายนนะคะ กลุ่มนี้รับเต็มๆ 10,000 บาท โอนเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 40 ในพื้นที่ 3 จังหวัดสีแดงเข้ม รอบ 2 อีกคนละ 5,000 บาท รวมเป็น 10,000 บาท จำนวน 3.45 แสนคน ที่ขึ้นทะเบียนใหม่และจ่ายเงินสมทบ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคมนะคะ พื้นที่ 3 จังหวัดสีแดงเข้ม ชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยานะคะ และนี่คือการเช็คสิทธิ์เยียวยารอบ 2 มาตรา 40 ที่จะโอนในวันที่ 28 กันยายนนี้ เข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ